สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องยิปซีสถานแมจิก นะครับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับโชคชะตา เกี่ยวกับธรรมชาติเกี่ยวกับความเป็นอยู่เกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับความสุขเกี่ยวกับความทุกข์เกี่ยวกับวิธีคิดเกี่ยวกับวิธีทำ เมื่อเราจะมีชีวิตอยู่ทั้งทีเราก็ควรจะมีอยู่ให้อย่างมีความสุขที่สุดถูกไหมครับอะไรที่ไม่สุขเราไม่จำเป็นต้องไปรับ ถึงหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ไม่จำเป็นต้องจดจำฝังอยู่ในหัวเราจนเราทำอะไรไม่ได้นะครับ <coughs> ควรจะเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ ใครไม่มีความในเชื่อมั่นในตัวเอง คุณไม่สามารถก้าวข้ามปัญหาแล้วคุณก็ไม่สามารถจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคิด หรือจะทำได้นะครับ สิ่งที่ท่านต้องมีคือ passion <coughs> มันคือกำหนดจุดมุ่งหมายและเป้าหมายให้ตัวเรานะครับ ไหนๆก็เกิดมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเราไม่รู้จะเกิดอีกหรือเปล่า เออถึงเกิดจะเกิดเป็นคนหรือเป็นหมาเป็นแมวก็ไม่รู้ แต่ชาตินี้ปัจจุบันนี้ทำอะไรได้ทำนะครับ ที่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นเขาไม่ทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน อะไรที่จะนำพาชีวิตถึงท่านดีท่านก็ทำนะครับรักตัวเองมากๆอ่ะเปิดไพ่ อาทิตย์ที่ยี่สิบแปด เมษายน ถึงวันที่สี่นะครับอ่าจับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไพ่ที่ออก อ่ะได้ The Magician นะครับ ความคิดจินตนาการอะไรดีๆสร้างสรรค์นะ ลงมือทำซะอย่าได้แต่คิดนะครับ ห้าเหรียญไม่เกี่ยวกูไม่ลงทุนกลัวทุนคนอื่นอ่า Hermit คือการเรียนรู้ เข้าใจในธรรมชาติ เก้าเหรียญไหมการเงินเยอะนี่ Temperance การเปลี่ยนแปลง จะจะเด้งทำไมครับ ถึงวาระที่ปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะครับเจ็ดเหรียญ มีเจ็ดเหรียญมีเก้าเหรียญนะ ไม่ลำบากแล้วครับการเงิน สามเหรียญนี่อีกอ่ะ บอกได้เลยว่าอ่ะสี่เหรียญอีกอ่ะ มีห้าใบแหละเหรียญนะ เพียงแต่ว่าห้าเหรียญน่ะมันเป็น อะไรอ่ะเป็นไพ่การเงินที่มันแย่แย่ที่สุดในสำรับอ่ะท่านดูจากรูปก็ได้ อ่ะ ดูแบบ เจ็ดเหรียญน่ะกับห้าเหรียญเนี่ยดูรูปความสบายตาอาดูที่ความสบายตาไพ่ ยิปซีหรือไพ่ทาโร่อ่ะสื่อจากภาพนี่แหละครับ อ่ะท่านเห็นตัวไหนไม่สบายตาอ่ะตัวนี้แน่ๆแล้วหนึ่งอ่ะตัวไหนอีกอ่ะนี่หนึ่งไหนอีกอ่ะนี่ใช่ไหมอืม ทุกอย่างมีดีแล้วก็มีเสียนะครับไม่ได้มีแต่ด้านเสีย เสมอไปอย่างห้าเหรียญเนี่ย ด้านดีคือ ท่านไม่ถูก คอลเซ็นเตอร์หลอกแน่นอนเพราะท่านไม่มีตังค์ <laughs> เพราะคุณไม่มีตังค์ในบัญชีมึงดึงดูดเพราะฉะนั้นคือข้อดีของห้าเหรียญ ท่านพึงระวังว่าจะเสียเงินโดยใช่เหตุแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นท่านก็ชิงลงมือยืมเงินคนอื่นก่อนก่อนที่มันจะมายืมเราแล้วมันชักดาบ เพราะฉะนั้นท่านชิงลงมือก่อนนะครับแต่การเงินอันอื่นนะมันดีหมดนะเจ็ดเหรียญเนี่ยอ่า เก้าเหรียญนะสามเหรียญนะสี่เหรียญนะอ่า เนี่ยสี่เหรียญ ขี้งกงกงกแปะอ่ะ <laughs> มันจะมีให้งกหรือเปล่ามีดิเก้าเหรียญมันเยอะมากอ่ะเจ็ดเหรียญนี่ก็คือสุขๆสบายแล้วล่ะ ให้แบบพูดให้เข้าใจก็เดือนหนึ่งสามสี่หมื่นต่อเดือนอ่ะ อย่างต่ำก็หมื่นห้าอ่ะมีรายได้แน่ๆเจ็ดเหรียญอ่ะแต่เก้าเหรียญเนี่ย มีเยอะเยอะไปหลักสิบล้านสามเหรียญคือการเงินที่มันได้มาจากความสามารถล้วนๆผมบอกว่ามันขึ้น Magician มาแล้วนะอ่า Magician น่ะ ไม่ได้ความคิดจินตนาการที่ท่านทำเล่นๆคิดเล่นๆนะถ้าลงมือทำก่อร่างสร้างให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมามันอาจจะสร้างเงินสร้างรายได้ท่านก็ได้เพราะฉะนั้น Magician น่ะมันคือไพ่ของการสื่อสาร นะครับสื่อสาร การสื่อสารในรูปแบบของอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรูปแบบของธรรมชาติในรูปแบบของความสามารถนะครับดูบนหัวดิมี infinity ไม่รู้จบเห็นไหม นั่นแหละ มันคือข้อดีที่มีเขามีความคิดสร้างสรรค์อยู่ตลอดเวลามีคิดแล้วส่วนมาก Magician จะคิดทัศนะด้านบวกด้วยนะครับ เมื่อมีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสียข้อเสียคือ infinity ของความไม่รู้จบก็คือมันคิดยังไม่เรื่องนี้ยังจบยังทำไม่ทันเสร็จยังไม่เริ่มทำอะไรมากมายมันก็มีเรื่องอื่นให้เข้ามาทำอีกแล้วเออนั่นแหละ คือมันไม่นิ่งสมองไม่นิ่งนะครับ มันก็จึงเหมาะที่จะเป็น Magician Magician คือผู้ที่คิดแล้วส่งต่อให้คนอื่นทำคิดแล้วลงมือทำนะครับถึงเป็นไพ่หมอดูนะครับหมอดูไม่ได้สามารถ ทำได้ทุกเรื่องที่หมอดูพูดหรอกครับ โดยเฉพาะผม คนอื่นก็ไปคิดเอาเองแต่สำหรับผมผมก็ยอมรับว่ามันมีมันเป็นใช่ครับมีคนบอกว่าเฮ้ยคุณมึงช่วยเหลือคนอื่นได้มากมายทำไมมึง ช่วยตัวเองไม่ได้วะมึงรู้ทุกอย่างความคิดมึงดีอะไรเงี้ยทำไมมึงไม่ชีวิตไม่ดีอืม มึงไม่เข้าใจโลกแล้วพูดเงี้ยอืม มนุษย์ทุกคนนะครับเกิดมามีกรรมเป็นตัวกำหนด มีหน้าที่เมื่อกรรมกำหนดหน้าที่ของกรรมกรรมดีเขาจะส่งเสริมให้เรื่องดีๆเกิด กรรมไม่ดีเขาก็จะส่งเสริมให้เรื่องมันแย่ๆนะครับ มันไม่จำเป็นเสมอไปหรอกที่คนสำเร็จ นะครับคนสำเร็จ พูดแล้วมีคนจะเชื่อ คนจะทำตามไม่เสมอไปหรอกครับ แล้วก็ไม่ไม่จำเป็นด้วยว่าชีวิตมึงยังเอาไม่ตัวไม่รอดเลยมึงเสือกมาสอนคนอื่นเนี่ยมันก็ไม่เสมอไปครับเพราะว่า ถ้าคุณไม่ส่องกระจกคนก็ไม่เห็นตัวเองถูกไหมครับ ถึงคุณส่องกระจกคุณเห็นตัวเองมันก็เป็นเป็นปลอมอ่ะมันก็คือไม่จริงอ่ะเพราะมันกลับด้านถูกไหมครับ การที่คนอื่นมองเราแล้วบอกว่าเราดีเราชั่วเราร้ายนั่นแหละครับคือของจริงนะครับ ซึ่ง ท่านยินดีที่จะรับข้อดีหรือข้อเสียของมันนะ อ่าถูกไหม แต่ท่านจะไปจำข้อเสียทำไมอ่ะไม่ มันไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นนี่นะครับ เกิดเป็นเราเข้ามาครั้งหนึ่งแล้วเมื่อเกิดเป็นเราแล้วเราจะทำอะไรเราก็ทำแบบที่เรามีความสุขสิครับอ่ะมาดูเรื่องการงานไพ่ไม้เท้าไม่ขึ้นแต่ว่า Temperance คุณทำงานการเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวการเดินทางติดต่อสื่อสารระหว่างประทงประเทศเนี่ยทำเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับธรรมชาตินี่ดี Magician อะไรก็ได้ที่เป็นศักยภาพของท่านอ่ะที่ท่านเป็นหมอดูท่านก็เป็นหมอดูได้ท่านจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้เป็นนักพูดก็ได้เป็น นักประชาสัมพันธ์วิทยากรอะไรได้หมด มีการสื่อสารทำเกี่ยวกับการสื่อสารก็ได้ ไพ่ฤาษีนะครับไพ่ฤาษีก็คือเป็นครูเป็นพระ เป็นนักปราชญ์เป็นผู้รู้เป็นผู้ให้ความรู้เป็นให้ที่ปรึกษาเนี่ย นะครับนี่คืออาชีพนะเพราะว่าไพ่การงานมันไม่ขึ้นถ้าทำอาชีพพวกนี้นะครับถือว่ามันโดดเด่นอยู่ อ่ะอย่างที่บอกการเงินการเงินก็พูดไปแล้วก็เยอะแล้วนะ แต่ท่านสามารถสร้างรายได้สร้างเงินได้มากกว่าเดิมนั่นคือสามเหรียญ ก็คือสามเหรียญมันคือการเงินที่มาโดย นอกเหนือจากงานประจำของท่านอ่ะเหมือนท่าน ทำเป็น เป็นอะไรอ่ะเป็นงานงานไปอ่ะงานนี้ วันละสี่ชั่วโมงงานนี้สามวันเสร็จงานชิ้นนี้หนึ่งอาทิตย์เสร็จอะไรประมาณนี้นะครับนั่นแหละแล้วท่านจะได้เงินซึ่งบางทีมันมากกว่ารายได้ประจำเจ็ดเหรียญเนี่ยบางทีเขาก็เหมือน คนที่ทำงานเป็นพนักงานเป็นลูกจ้างนะครับเนี่ยเจ็ดเหรียญเนี่ย แต่ว่าจะเป็นพนักงานหรือลูกจ้างรับรองรายได้ไม่มีต่ำต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรอกครับเพราะตามสถิติมันเป็นแบบนั้นครับการเงินก็อยู่ในถือว่าเกณฑ์ดีนะครับไอ้สี่เหรียญเนี่ยดูเดี๋ยวเหยียบไว้เนี่ยอุ้มไว้เนี่ยเอาไปเทิร์นไว้บนหัวอีกมันเหมือนกูไม่ปล่อยให้เงินกูหลุดออกง่ายๆครับอืม แต่บางทีอ่ะอ่ะอย่างเก้าเหรียญเนี่ย ก็ซื้อของกระจุยกระจายอ่ะที่ชอบอ่ะ จะมีประโยชน์ ต่อตัวเองหรือต่ออะไรไม่รู้ว่าจะมีหรือไม่มีไม่รู้แต่กูชอบอ่ะกูก็ซื้อเหมือนกันนะครับมันเหมือนขัดแย้งนะเพราะฉะนั้นไอ้สี่เหรียญมันก็แปลว่าใช้เงินอย่างรู้คุณค่าใช้เงินอย่าง ให้มัน สมสมดุลน่ะสมดุลอะไรควรเสียก็เสียอะไรควรจ่ายก็จ่ายอะไรไม่ควรเสียไม่ควรจ่ายก็อย่าไปพึ่งไปทำอะไรประมาณนี้นะครับการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับความรัก ไม่มีไพ่ถ้วยขึ้นนะครับ แต่มีไพ่ไม้สาวพราวเสน่ห์อยู่อ่าบีแมจิเชียน ถ้าท่านจะมีความรักตอนนี้ มันก็มาในรูปแบบของเพื่อน นะครับ ของผู้หญิงสูงวัยกว่าอ่าผู้หญิงสูงวัยกว่า ผู้ชายที่ รอบรู้นะครับ ชำนิชำนาญคุยด้วยแล้วรู้สึกชอบคุยรู้สึกเพลินอะไรแบบนี้นั่นนะคือเรื่องความรัก เพราะ ถ้าเป็นฤาษีด้วย พูดตรงๆมันก็ ยากที่จะมีหาคู่ในช่วงนี้ ไพ่ฤาษีมันจะเก็บตัวครับ ถ้าได้ท่านก็ได้ถ้าเป็นผู้หญิงท่านก็ได้แบบ คุยกับแฟนที่มันแก่มาก เหมือน แต่ความรักอ่ะมันไม่มีไพ่ถ้วยขึ้น แมจิเชียนมันสื่อสารว่า ถ้าคุณจะคบกับใครสักคนอย่าเพิ่งไปคิดไกลมากนะครับเอาแค่เป็นเพื่อนก่อนคิดแบบเพื่อนรักกันแบบเพื่อนคบกันแบบเพื่อน แต่อย่าไปยุ่งกับเมียชาวบ้านเขานะ ไม่ดีนะครับ อย่าไปยุ่งกับผัวชาวบ้านเขาด้วยมันก็ไม่ดีครับ ธรรมชาติสร้างไว้เป็นคู่ครับก็ควรจะเป็นคู่ครับไม่ใช่เป็นขี้ ขี้คอควายไม่ใช่คอไข่ อ่ะต่อมาเรื่องของสุขภาพนะครับขาเข่ากระดูก แล้วก็อืม ดูดิเสื้อผงเสื้อผ้าขาดหมดแล้วเนี่ย เจ๊งนะครับอย่าสุ่มเสี่ยงเรื่องการเงินทุกประเภทนะครับอย่าสุ่มเสี่ยงใครมาชวนลงทุนลงทุนอะไรนะ ผมบอกตรงเลยว่าผมเจอ สามวันรู้เรื่องเลย คนที่ไม่รู้จักแล้วมาขอเป็นเพื่อนใน Facebook เนี่ยครับ เราก็ต้องตามเหมือน สารแหน่เข้าไปดูอ่ะเออก็ต้องสารแหน่เข้าไปดูเหมือนที่เขาบอกเรียกไปส่องไปดูดูดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บอืมอันนี้ทำนี้นี่ปุ๊บอ่า คุยกันก็กระหนุงกระหนิงน่ารักโอ้โหแบบนู่นนี่นี่ ชวนลงทุนซะงั้นอืม ชวนลงทุนตั้งแต่เริ่มเลยคุยกันไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยด้วยแล้วก็รู้ชวนลงทุนพูดถึงเรื่องลงทุนกันมาตลอด ครับ จึงท่านมีเงินเท่านี้เท่านี้เท่านี้ ผมมาคิดแบบเพื่อน แต่เขาคิดแบบไหนไม่รู้ผมคิดแบบเพื่อนคนไม่รู้จักคนไม่เคยไม่ได้ชอบกันอะไรมาเนี่ยผมก็คิดแบบเพื่อน เพราะความรักของแมจิเชียนมาในรูปแบบของเพื่อนอยู่แล้วนะครับ แป๊บเดียว เมื่อรู้ว่าผมไม่ไม่ได้มีเงินมากมาย มันก็เลิกเป็นเพื่อนหมดเลยมันไม่อ่านไม่ไม่อะไรเลย ถ้ามึงไม่บล็อกเดี๋ยวกูบล็อกมึงเองอีก <laughs> เนี่ยครับ <coughs> นั่นแหละการเงินมันจะรั่วไหลจากทางแบบนี้ก็เป็นได้นะครับ เพราะว่า Magician การสื่อสาร ยุคนี้เป็นยุคของการสื่อสารที่ไร้พรมแดนไร้ขีดจำกัด ไม่มี limit ไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เปิดพึงระวังนะครับ Temperance นะครับ Temperance ถ้ารู้สึกชีวิตมันติดขัดมันไม่ดีเลย มันเป็นนู่นเป็นนี่ ข้ามน้ำข้ามทะเลครับ เป็นการแก้เคล็ดไปเที่ยวบ้าง ไปพักผ่อนบ้าง หรือไป เปลี่ยนที่ทำมาหากินบ้าง ไป พบเจออะไรที่มันไม่เคยเจอบ้าง แต่นี่คือสถิติจริงนะครับ การข้ามแผ่นดินน่ะ แผ่นดินที่มันใหญ่ ที่เราอยู่มันเป็นดินใหญ่อย่างเงี้ย ท่านข้ามไปเกาะ เกาะไหนก็แล้วแต่ที่แผ่นดินมันไม่ติดกับแผ่นดินใหญ่ที่เป็นดินนะ นั่นแหละเขาเรียกว่าข้ามแผ่นดินแล้ว มันคือการปรับสมดุล อีกแบบหนึ่งของคนที่รู้สึกว่าชีวิตมัน มันจะเกิดอะไรไม่ดีกับเราอะ เราก็ปรับสมดุลซะอย่างนั้นนะครับ อ่ะ เรื่องสุขภาพ บอกไปแล้ว โรคซึมเศร้า ครับ นอกนั้นก็ไม่มีโรคอะไรอันตรายนะครับ เบาสุดก็แพ้อากาศ ภูมิแพ้ อืม ภูมิแพ้ ภูมิแพ้ก็เป็นโรคธรรมดา ธรรมชาติของคนอยู่ในเมืองอยู่แล้ว แต่นอกเมืองตอนนี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นภัยต่อมนุษย์อะ ส่วนใหญ่มันก็มนุษย์นั่นแหละเป็นคนทำมันขึ้นมา มนุษย์กับคนนั่นแหละ มีทั้งคนทั้งมนุษย์อะทั้งคู่แหละ อ่า นั่นแหละเป็นคนทำ อ่ะนะครับ การงานการเงินสุขภาพความรักเรียบร้อยนะครับ อ่ะ Strength อ่ะ Strength ไม่ได้แปล Strength กับ Queen ดาบเนี่ย คล้ายกันคือเป็นผู้หญิงที่ใจแข็งมาก เป็นผู้หญิงที่ตรงไปตรงมามาก รักคนยาก แต่หลงคนง่าย Strength Queen ดาบยังเป็นตัวแทนของความอึด ความอดทน ความกล้า ความแกร่ง ที่พร้อมที่จะ ลุยอ่ะ ไม่กลัวอ่ะ เออ กูไม่ได้ทำใครเสียหายไหม เขามี infinity บนหัวเหมือน Magician เลย นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ Strength น่ะจะเป็นผู้หญิงที่ทะเยอทะยานนะครับ ทะเยอทะยาน อันนี้ไม่ได้ระบุตรงตัวตรงใครนะครับ แต่ว่าเป็นความหมายของไพ่ ถ้าเป็นในไหน ในความหมายของ ดูสถานการณ์มันก็ท่านเจอเรื่องที่ท่านต้องอดทนน่ะ ท่านที่ และท่านก็ยินดีที่จะอดทน ท่านจะไม่ถือสา แต่ว่าบททดสอบก็เข้ามาเรื่อยนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นคือ Strength น่ะพร้อมชน ไม่สนใจไม่กลัว มึงจะใหญ่มาจากไหนมึงอะไร ไม่ no no impossible ประมาณนั้น <laughs> นะครับ อ่ะ นี่คือภาพรวมของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เมษายนนะครับ คือไพ่อะ มันไม่ได้มีอะไรเลวร้ายมากครับนะครับ เนี่ยก็กลายว่าเป็นธรรมชาติที่ท่านจะต้องเจอเป็นเรื่องปกติของท่านแหละเนี่ย เพียงแต่ว่าสองใบนี้ มันดูไม่สบายตาท่านไม่ต้องมูดูมัน ดูแต่การเงินดีๆเนี่ยท่านมองอยู่ด้านดีๆ จิตใจท่านดีผมบอกแล้วว่าดูผมเนี่ย ถ้าจะดู ดูให้มันเกิดความบันเทิงหรือเกิดความรู้หรือเกิดบรรลุอะไรขึ้นมาเนี่ย ตั้งจิตนะครับให้ท่านตั้งจิต ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาต เจ้ากรรมนายเวรนะขอดูขอชมขอเปิดจิตในรับสิ่งดีๆเปิดรับบารมีดีๆเปิดรับพลังงานดีๆเปิดรับสิ่งดีๆนะครับ ถ้าท่านคิดอย่างเงี้ย มันไม่มีช่องว่างให้สิ่งไม่ดีมันแทรกเข้ามาหรอกครับถึงมันจะแทรกมามันก็แทรกได้น้อยนะครับพูดง่ายๆก็เหมือนให้ท่านนะคิดแต่เรื่องดีๆนะครับมองทุกอย่างให้มันเป็นด้านดีๆให้หมดแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมากมายเลยครับแค่นี้ท่านก็มีความสุขได้แล้วนะครับอ่ะนี่คือภาพรวมนะครับ ใครที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับท่านที่ชมเก่าๆแล้วก็ยังไม่ได้กดก็ขอความกรุณาช่วยกดกันด้วยนะครับ กดเบาๆนะครับไม่ต้องแรงเดี๋ยวโทรศัพท์แตก <laughs> มีอะไรสงสัยสอบถามได้นะครับ ผมจะพูดอย่างเงี้ยทุกวันแหละถึงจะไม่มีใครทักทายผมก็จะพูดผมเนี่ยจะพูดให้แบบ ให้รู้สึกผิดกันไปเลยอะ <laughs> เมื่อท่านจิตใจพร้อมท่านก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มันมีผลมันมีผลต่อการเติบโตของช่องมันมีผลต่อจิตใจของคนทำคลิปถ้าผมเป็นคนทำท่านเป็นคนดูท่านก็คือส่วนหนึ่งของช่องนั่นแหละนะครับถ้าช่องนี้ มันจะเติบโตเติบใหญ่ ไปมากมายไปสู่คนอื่นได้ มันก็อยู่ที่ท่านจะเผยแพร่ ส่งต่อแบ่งปันนั่นเองครับก็คือการกดแชร์ ถูกใจนะครับถูกใจมากๆเอ้ยทำไมคนถูกใจคลิปนี้มันก็จะเข้ามาดูถูกไหมครับผู้ติดตามเอ้ยนี่มันอะไรวะมันผู้ติดตามบันจังเลยเราก็ตามเขาไปดู เหมือนที่ท่านท่านเป็นอยู่นั่นแหละครับ แต่เนี่ยอ่ะเรามาเป็นอย่างนี้แล้วเราเข้าใจนะครับว่าอืม ผมดูโดยการวิเคราะห์เป็นภาพรวมนะครับผมไม่ได้ดูดวงแบบฟันโชว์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 งั้นไม่ใช่ แต่ถ้ามาน่ะมากันเดี่ยวๆมาดูกันเห็นๆนะครับ นั่นแหละ ระบุได้เลยรับรองว่าขนหัวตั้งครับอืมใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ผมมีช่องทางให้แล้วก็ช่องทางที่ท่านจะช่วยกันลดละกรรม เหมือนท่านไม่มีเวลาทำบุญทำทานนะ ผมมีนะครับ ช่องทาง ซึ่งเงินที่จะได้เนี่ยมันคือเงินที่ผมจะถือว่าเป็นค่าครูผมก็จะ บริจาคนะครับ แล้วก็เอาไปสร้างบุญสร้างกุศลบริจาคสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้มีรายได้นะครับ จากการช่องทำช่อง YouTube เนี่ยยังไม่มีเลยครับ ผู้ชมอาจจะยังน้อยอยู่ก็ได้นะครับ มันยังไม่เข้าเกณฑ์เขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าท่านจะส่งเสริมสนับสนุนช่องและสนับสนุนการทำงานผม ค่าน้ำค่ากาแฟกาแฟค่าอะไรไม่กินหรอกกาแฟกินละดำกินนี่ก็ดำพอแล้ว อ่ะเป็นค่าการทำงานแล้วกันนะครับ ก็แล้วแต่ท่านแล้วแต่ความสมัครใจไม่บังคับนะครับ มีอะไรต้องการ สงสัยอยากจะรู้อยากจะหาคำตอบก็ แสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์มานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ จนจนถึงนาทีนี้นะครับ สิ่งใดที่ ทำให้ท่านไม่ดีแล้วอึดอัดก็ขออภัยนะครับ ผมว่าพูดอะไรตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็ นะครับ สิ่งใดที่มันดีๆนะครับ มันต่อยอดทำให้ท่านได้มองเห็นภาพที่ท่านจะเป็นไปไหนต่อนะ ก็ถือว่าเป็นคุณงามความดีมอบให้ครูบาอาจารย์ไปนะครับ ให้มอบให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปนะครับ ผมขอเพียงท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไม่ว่าคนใหม่คนเก่านะครับ จะขอบพระคุณมากและท่านจะเป็นคนที่รวยมาก <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ